สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้เลยนะครับ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ 100 ปีแล้วนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมีดหมอนะครับ มาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ ผมสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆได้ทั้งวันนะครับ หรือไม่ก็รอผมเลิกงานนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นวันปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับ ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เรียนไปนะครับ ต้องรอหลังวันที่ 27 เลยนะครับ แล้วก็นะครับเพื่อนๆก็ นะครับ จะได้ เข้าไปแน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมก็รอคุยกับทาง Facebook อยู่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มสมัครเข้าไปนี่เขาก็โทรมาแนะนำวิธีการนะครับ ยิงแอดยิงโฆษณาอะไรยังไงเนี่ยเขาก็สอนเราหมดนะครับ แล้วอยู่ๆ ก็มาถูกมือดีนะครับ ไปกดรายงานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะเอาให้เข็ดเลยนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ พิเศษนะครับ พิเศษตรงไหนนะครับ ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเห็นกันได้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตั้งใจดูดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับ มีดชุดที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือชุดหอระฆังปี 60 นะครับ ซึ่งเป็นมีด ที่มีชื่อเสียงของหลวงพ่ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าในบรรดารุ่นเก่าทั้งหมดที่เป็นตำนานนะครับ รุ่นหอระฆังปี 60 เป็นรุ่นที่นะครับปลุกเสกยาวนานที่สุดนะครับ4วาระกับอีก1ไตรมาสนะครับเพื่อนๆนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ 1.5 นิ้วนะครับแบบนี้นี่นะครับ500 เล่มนะครับเพื่อนๆนะครับ500 เล่มนะครับ ส่วน 2.5 นิ้วแบบนี้นี่350 เล่มนะครับ5 นิ้วแบบนี้นี่ นะครับ199 เล่มนะครับ7 นิ้วแบบนี้นี่ นะครับ99 เล่มนะครับและ9 นิ้วแบบนี้นะครับมีเพียง29 เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่ง นะครับ นอกจากจำนวนการสร้าง ที่กล่าวมาแล้วก็ยังจะมีชุดกรรมการอีกนะครับดังนั้นนะครับ 1.5 นิ้วนี่ นะครับนอกจาก500 เล่มแล้วก็จะมีอยู่29 เล่ม ที่เป็นชุดกรรมการนะครับ 2.5 นิ้วนะครับนอกจากจะมีนะครับ350 เล่มแล้วก็ยังมีอีก29 เล่มนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับ อย่าง5 นิ้วนะครับ นอกจาก199 เล่มแล้วก็จะมีอีก29 เล่มที่เป็นกรรมการนะครับแล้วก็ นะครับ7 นิ้วนะครับ จากที่ปกติ99 เล่มก็จะมีเพิ่มมาอีก29 เล่มเป็นกรรมการนะครับ ส่วน9 นิ้วนี่จะไม่มีให้บูชานะครับมีแต่29 เล่มเท่านั้นนะครับที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับเพื่อนๆส่วนผ้ายันที่รองมีดนี่ก็ นะครับเป็นผ้ายันฝ่ามือนะครับสร้าง199 ผืนนะครับแต่บังเอิญนะครับ ผืนนี้หมายเลข29นะครับแล้ว ชุดหอระฆังที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้า นะครับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นชุดกรรมการหมายเลข29นะครับหมายเลขสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสุดในรุ่นนะครับก็คือเป็นหมายเลขสุดท้ายนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ ถามว่ามันมีความพิเศษยังไงนะครับผมพูดไปผมขนลุกไปนะครับไม่รู้เพื่อนๆดูอยู่นะครับใครที่ศึกษามีดนี้เขาจะต้องขนลุกไปพร้อมกันกับผมนะครับ คุณไม่มีทางจะเห็นกันได้ง่ายๆนะครับ พอผมไม่รู้ว่านะครับแต่ที่เคยเห็นผ่านตาก็คือนะครับชุดกรรมการแบบนี้นี่มีแยกขายไปแล้วนะครับ ดังนั้นนี่29 ชุดนี่ นะครับจะสมบูรณ์แบบนี้นี่มีอยู่ไม่กี่ชุดแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าแยกขายก็ได้ราคานะครับสำหรับใครที่ ไม่ซีเรียสนะครับแต่สำหรับผมซีเรียสนะครับ ผมใฝ่ฝันที่จะได้ครอบครองชุดกรรมการแบบนี้นะครับ มานานมากนะครับ ผมบอกเลยครับว่าผมตามจีบอยู่ปี กว่าๆนะครับ ประมาณปีหนึ่งนะครับประมาณปีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนั้นเริ่มเข้าไปศึกษาแล้วก็ได้สักพักหนึ่งนะครับก็จะมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาปิดชุดนี้มานะครับในราคากว่าครึ่งแสน นะครับ แล้วเขาก็ โชว์อย่างเดียวครับโชว์จนแบบไม่รู้ยังไงไม่มีใครกล้าไปจีบเขาแน่นอน นะครับ แล้ว9นิ้วนะครับทั้งชีวิตผมไม่เคยเจอนะครับผมเคยขายแบบธรรมดา7นิ้วนี่นะครับที่ว่าหายากๆแล้วนะครับ99เล่มนะครับไม่ค่อยมีใครจะปล่อยเท่าไหร่ ผมก็ผ่านมือผมก็เกือบ10เล่มเหมือนกัน นะครับ ผมถือว่าผมเป็นคนที่หาของเก่งมากนะครับไม่ใช่ว่าฝีมืออะไรหรอกครับก็บารมีของหลวงพ่อนั่นแหละครับอธิษฐานเอานะครับ ผมอธิษฐานว่าถ้าผม ศรัทธา นะครับผมศรัทธาด้วยหัวใจนะครับแต่ถ้าผม นะครับไม่สามารถที่จะมีกำลังในการครอบครองได้ก็ขอให้ผ่านมือผมนะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มีดผ่านมือผมนี่ เยอะมากนะครับ ผ่านมือผมไปสู่ลูกค้านี่เยอะมากนะครับเป็นมีดที่ หายากทั้งนั้นนะครับไปไล่ดูคลิปผมได้เลยนะครับ แล้วที่หายากที่สุดก็คือชุดนี้นั่นแหละครับ9นิ้วหอระฆังนี่นะครับ ผมก็เคยเห็นแต่ในรูปนะครับวันนี้ผมได้จับแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ครอบครองแล้วนะครับ9นิ้วนะครับ มันหาไม่มีนะครับผมไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาแยกขายนั้นไปอยู่ที่ไหนแล้วชุดกรรมการที่สมบูรณ์แบบนี้นี่อยู่มีอยู่กี่ชุดและอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ นี่คือชุดกรรมการนะครับ หมายเลข29นะครับแล้ว ผ้ายันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับชุดกรรมการนะครับแต่บังเอิญน้องที่เป็นเจ้าของเก่านะครับเขาไปเจอพอดีเขาก็เลยปิดมา เก็บไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผม นะครับ นิมนต์มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ บูชาคู่กันกับ รุ่นหอฉันท์ปี 59นะครับมีดในตำนานมีด ในที่หนึ่งดวงใจของผมนะครับหมายเลข8นะครับชุดหมายเลข8นะครับ เดี๋ยว จะเอามาวางคู่กันเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมขายชุดเลข8แล้วมาซื้อชุดหอระฆังไม่ใช่นะครับ ผมจะเก็บ2ชุดนี้ไว้นะครับ ในฐานะที่ผมนะครับได้บารมีของท่านนะครับ อันนี้ก็คือมาจากแรงอธิษฐานนะครับ พูดได้ง่ายคือไม่เคยมีวี่แววนะครับที่จะปล่อย นะครับไม่เคยมีวี่แววเลยที่จะปล่อยนะครับ ผมทักไปเรียบร้อยเลยนะครับ ผมทักไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ครั้งนี้ก็ นะครับแบบทักแบบไม่ได้มีความหวังอะไรเลยนะครับ รุ่นหอระฆังนะครับนุ่นซองนะครับ ซองวางเกลื่อนเลยนะครับ ปลุกเสก ทั้งหมด5พิธีนะครับก็คือ นะครับก็คือ4วาระใหญ่ๆกับอีก1ไตรมาสนะครับ เจตนาการสร้างบริสุทธิ์นะครับก็คือเมื่อ มีการฉลอง หอฉันนะครับปี59ไปนะครับที่สร้างเป็นมีดหอฉันนะครับหลวงพ่อก็ได้เรียกพี่ไกรทองนะครับหรือที่เขาเรียกเป็นชื่อเล่นนะครับว่าพี่ไก่ตอนนะครับเรียกมาเพื่อจะให้ดูนะครับว่าหอระฆังของท่านที่โยมพ่อ นะครับของหลวงพ่อเนี่ย สร้างไว้นี่มันเก่ามากแล้วนะครับหลวงพ่อจะไม่ยอมรื้อออกนะครับเพราะว่าเป็นอนุสรณ์ให้ท่านได้คิดถึงโยมพ่อนะครับก็เลยสละแปลงปลูกสมุนไพรนะครับที่ท่านห่วงมากนะครับไม่ยอมให้ใครไปแตะเลยนะครับ คุณไก่ตอนนี่เป็น รับเหมาก่อสร้างนะครับถือว่าเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่คนหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยสละแปลงตรงนั้นนี่นะครับ ให้ พี่ไก่ตอนเนี่ยเป็นคนที่ สร้างหอระฆังโดยออกแบบอะไรขึ้นมาแล้วก็ วิธีการก็คือการสร้างมีดหอระฆังชุดนี้นะครับออกมาทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นพระบูชา นะครับให้เป็นเหรียญ เป็นรูปหล่อนะครับเป็นมีดแบบนี้นี่เบี้ยแก้ตะกรุดนะครับชุดนั้นนี่ถือว่าโด่งดังมากนะครับ ผมรู้จักหลวงพ่อก็เพราะรุ่นนี้แหละครับ รุ่นหอระฆังนี่แหละครับ นะครับก่อนที่จะมา ไปปิ๊งกับหอฉันนะครับ ดังนั้นนี่ มีดชุดนี้นี่ปลุกเสกมีพิธีอะไรบ้างในปี 60 นะครับ ถ้าใครที่หาเสา5ปี 60 ไม่ได้ผมแนะนำหอระฆังปี 60 นี่แหละครับ ปลุกเสกวาระที่ 1 ก็คือ 1 เมษายนปี 60 นะครับพิธีเสา5ครับเป็นเสา5ตัวผู้นะครับถือว่าเป็นวันแรงที่สุดนะครับของเสา5นะครับนานๆปีจะมีครั้งนะครับเพื่อนวาระที่2นะครับก็ปลุกเสกเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน นะครับก็คือพิธีเททองหล่อพระนะครับที่วัดห้วยด้วนเลยนะครับ วาระที่3นะครับก็คือวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับหลวงพ่อท่านนั่งปกอธิษฐาน ในอุโบสถเลยนะครับในโบสถ์วัดห้วยด้วนนะครับวาระที่4นะครับก็คือ 8 กรกฎาคมนะครับถึง 6 ตุลาคมนะครับก็คือไตรมาส 3 เดือนเต็มๆนะครับแล้วก็วาระที่5นะครับวันที่ 19 ตุลาคม นะครับเป็นพิธีปิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ปลุกเสก นะครับ ยาวนานนะครับ4วาระกับ1ไตรมาสเต็มๆนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นรุ่นในฝันของหลายๆท่านนะครับแล้วประสบการณ์เนี่ยมีมาเยอะมากนะครับ ในบรรดามีดที่เป็นตำนานนะครับที่ผมเคย เกริ่นไว้นะครับถ้าเป็นปี 59 ก็จะมีหอฉัน แล้วก็รุ่นพัฒน์ไพศาลนะครับแต่ถ้าเป็นปี 60 ก็จะเริ่มมาเลยนะครับจากนะครับเสา5ปี 60 นะครับหอระฆังปี 60 นะครับมหากาฬปี 60 นะครับไตรมาสปี 60 นะครับ แล้วก็มีดวัดต่างๆนี่ก็แทบจะเป็น ตำนานไปแล้วนะครับโดยเฉพาะ9นิ้วปี60นะครับ ก็คือแทบจะเป็นตำนานเพราะว่ามันหายากแล้วนะครับใครที่เจอนะครับแล้วก็ ฝากเตือนอีกอย่างนะครับเพราะว่า9นิ้วปี60ต่อโคตพานี่ระบาดนะครับเก๊ระบาดเลยนะครับเพื่อน นะครับแล้วก็ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ผมเคยทักไปเรื่องเก๊แท้แล้วก็น้องผู้หญิงก็โทรมาตอนนี้น้องผู้หญิงนี่กำลังโดนคดีอยู่นะครับเพราะว่า ผมเข้าไปดูในกลุ่มแล้วมีโพสต์หนึ่ง นะครับเขาโพสต์ถามเก๊แท้แล้วแอดมินหรือสายตรงทั้งหลายเข้าไปตอบนะครับเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วตอนแรกผมเห็นปุ๊บผมรู้แล้วว่ามันเก๊นะครับพอผมเข้าไปดูเมนต์โอ้โห 100% เลยนะครับ ตอบเก๊กันแบบทุกคนนะครับ 100% เลยนะครับหลายคนด้วยนะครับ นี่เจ้าของกระทู้เขาก็ไม่พอใจเขาก็ ขอเคลม น้องผู้หญิงคนนี้เขาอ้างบอกว่า นะครับ มันนานแล้วนะครับซื้อไปนานแล้วจริงๆไม่ใช่นะครับคุณจะซื้อไปนานเท่าไหร่ก็ช่างนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพเนี่ยแท้ต้องแท้ทุกวันนะครับแล้วแท้ตลอดไปแล้วแท้จนวันตายนะครับดังนั้นถ้าคุณรับประกัน ถ้ามันเก๊คือไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆเลยครับคุณต้องคืนเงินอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เจ้าของกระทู้เขาไปแจ้งความนะครับผมบอกแล้วนะครับนี่ผมถือว่าผมเตือนภัยนะครับ เช่าที่ผมนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดผมรับคืน โอนเงินคืนทันทีนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดนะครับแต่ยากนะครับผมบอกเลยว่ายากมากที่จะ มีของเก๊หลุดจากมือผมไปนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมบอกนะครับก็คือ ผมสามารถ ผมปล่อยเช่าวัตถุมงคลเนี่ยผมเอาเงินไปใช้สบายใจเพราะอะไรเพราะผมไม่ต้องมากังวลไงครับว่า เมื่อไหร่ใครจะเอามาคืนเมื่อไหร่มันเขาจะไปเช็คว่ามันเก๊นะครับไม่ต้องเลยนะครับ ผมขายชุดนี้ผมก็ไปซื้อชุดโน้นชุดนี้อะไรเก็บสะสมเอามาแบ่งปันผมก็เดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับเพราะว่าลูกค้าผมเยอะนะครับผมก็ทำธุรกิจของผมนี่แบบสบายใจเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่า ผมซื้อชุดนี้ไป แล้วถ้าวันหนึ่งลูกค้ามาคืนผมจะเอาเงินที่ไหนไปคืนแบบนี้ไม่มีอยู่ในหัวผมเลยนะครับ แล้วแบบนี้นะครับ คุณว่ามันหาง่ายๆเหรอครับ นะครับแล้ว นะครับลองทำเก๊ขึ้นมาแล้วมาปล่อยขายต้องมีคน เช่าอะไรแบบนี้แน่นอนนะครับซึ่ง แค่ใบเหล็กเนี่ยผมก็ดูรู้นะครับ เหล็กตีร้อนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ชมอีกรอบนะครับอีก9นิ้วนะครับเพื่อนครับจะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับจดจำไว้เลยนะครับพวกไหนที่อยากจะทำของเก๊เอาดูไว้เลยนะครับมาดูเป็นวิทยาทานนะครับดูแล้วไปทำของเก๊เลยนะครับ ผมบอกแบบนี้เลยนะครับนี่เลยครับ นี่ครับมีราคานะครับชุดนี้มีราคา หมายถึงว่ามันแพงนะครับแต่ผมไม่ได้เปิดราคานะครับไม่เปิดนะครับ เอาให้ชมเป็น ถือว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับหางจะเป็นยังไงนะครับ7นิ้วนะครับก็ดูเอานะครับ 7 นิ้วกับ 9 นิ้วเป็นหน้าเกี้ยวนะครับเพื่อนนะครับถ้า 5 นิ้วจะเป็นน่องสิงนะครับดูเอานะครับ พวกชอบก๊อปของเก๊นี่นะครับคุณไม่มีทางเห็นแน่นอนนะครับมาดูเอาจากคลิปผมเนี่ยครับ ก๊อปไปเลยนะครับถ้าเป็น 2.5 นิ้วก็เสมาเต็มใบนะครับ 1.5 นิ้วก็เป็น เสมา เต็มใบเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับจีวรนี่ก็น้องเขาก็ผูกมาครับน้องคนนี้นี่เขาเข้าถึงอยู่แล้วนะครับ เขาก็ผูกมาแบบเขาเอาบูชานะครับก็ไม่ได้ต้องเน้นความสวยงามหรืออะไรครับแต่ผมบอกว่ามันเข้มขลังดีนะครับผมชอบนะครับ ผมก็จะเอาไว้แบบนี้เลยนะครับแม้แต่สายสิญจน์อยู่ในพิธีหรือเปล่านี่ครับเขาก็มีให้ผมมาด้วยนะครับก็จะเก็บไว้แบบนี้เลยทั้งชุดนะครับก็ ครับน้องสบายใจนะครับพี่จะรับดูแลต่อนะครับในฐานะที่ผมเป็น ลูกศิษย์สายตรงคนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้อะไรมาจากบารมีของหลวงพ่อนี่เยอะมากนะครับผมจะเก็บ2ชุดนี้ไว้นะครับ ถ้าวันหนึ่งหลวงพ่อโด่งดังแบบฉุดไม่อยู่นะครับรายการไหนอยากถ่ายมาเลยนะครับ <laughs> อยู่ที่นี่นะครับสุดยอดของหอฉันก็อยู่นี่และสุดยอดของหอระฆังก็อยู่นี่นะครับ มาเลยนะครับใครที่ สนใจหรือจะทำหนังสืออะไรจะเอา รูปไปถ่าย นะครับจะมีไปถ่ายรูปนะครับเผยแพร่เชิญนะครับ ยินดีนะครับเต็มที่นะครับเกี่ยวกับเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อนี่ผมเต็มที่เลยนะครับ ความศรัทธานะครับผมอยากให้เพื่อนๆที่บูชาไปแล้วมีประสบการณ์แบบที่ผมเป็น นะครับแบบที่ผมมีนะครับสุดยอดของปาฏิหาริย์ก็คือการไม่เกิดปาฏิหาริย์นั่นหมายความว่านะครับในเรื่องของแคล้วคลาดอะไรพวกนี้เนี่ยผม ไม่อยากจะให้มันมีเลยนะครับไม่อยากแม้แต่จะคิดแม้แต่จะเสียวนะครับก็อยากให้จะเป็น ปาฏิหาริย์ในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับหลายๆท่านนะครับที่ติดต่อการงานคืออะไรก็ช่างที่เราขอไม่เกินวาสนาเนี่ยครับ ได้เยอะนะครับลูกค้าผมนี่โอ้โหถูก ลอตเตอรี่อะไรนี่ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าที่เขาถูกเยอะนี่เพราะว่ามันเป็น บุญหรือเป็นอะไรแต่เขาบอกว่าเขาบูชา มีดหลวงพ่อแล้วเขารู้สึกแบบนั้นเขาก็ทักมาคุยด้วยนะครับก็คงว่าตามนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็อันนี้อยู่ที่มุมมองของใครของมันนะครับ ก็อย่าไปอันนี้มากนะครับอย่างผมก็ไม่เคยอธิษฐานให้ต้องถูกหวยนะครับก็ขอให้ นะครับหลวงพ่อเมตตาแบบนี้ตลอดไปนะครับก็ได้เผยแพร่บารมีนะครับขอให้มีดดีๆได้ผ่านมือไปสู่นะครับเพื่อนๆนะครับได้อย่าง นะครับไหลลื่นนะครับ ชุดหมายเลข29นะครับเพื่อนๆนะครับ เอามาอวดกันเดี๋ยวจะเอาเลข8หอฉันมาวางคู่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม